ปกติก็รู้จักว่าวิศวะ Engineering นะครับหรือถ้าเกิดใครที่อยู่ในแวดวงการเงินก็จะรู้จัก
ค่ะ
Financial Engineering หรือนักวิศวกรรมการเงิน
อืม
แต่ผมเพิ่งเคยได้ยินเนี่ย
ค่ะ
Music Engineering
เออ นั่นสิ
คือเขาจะเรียนเกี่ยวกับอะไร คือเขาบอกว่า จากการเปลี่ยนจากระบบอนาล็อกมาเป็นดิจิตอลเนี่ยครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์นะท่านผู้ชมนะ คณะวิศวะเริ่มจากอย่างนี้นะ
ค่ะ
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เปิดหลักสูตรปริญญาตรีสาขาวิศวกรรมดนตรีและสื่อประสม คือวิศวะกับดนตรีมันมันเกี่ยวข้องกันยังไงเขาบอกนี่ครั้งแรกในอาเซียนด้วยนะ
อืมนั่นสิ ค่ะ
ในปีนี้เลยครับ เพื่อรองรับการเติบโตของทีวีดิจิตอลเดี๋ยวไปรู้จักกับพร้อมกับผมเลยดีกว่าว่าคือ Music Engineering เนี่ยเขาเป็นยังไงครับ
ในโอกาสที่ประเทศไทยได้ก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมสื่อโทรทัศน์จากระบบอนาล็อกสู่ระบบดิจิตอลนั้น ถือเป็นการปฏิวัติสื่อครั้งแรกในรอบ หกสิบ ปี โดยการเปลี่ยนผ่านในครั้งนี้ส่งผลให้ประเทศไทยมีช่องทีวีเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบสี่ ช่อง และนี่ก็เป็นเหตุผลเพียงพอต่อการเสริมศักยภาพของบุคลากรของวงการโทรทัศน์ไทย โดยคณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ได้เปิดสอนหลักสูตรปริญญาตรี สาขาวิศวกรรมดนตรีและสื่อประสม ซึ่งเป็นครั้งแรกในอาเซียน โดยจะเริ่มในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ทั้งหลักสูตรภาษาไทย และหลักสูตรอินเตอร์ เพื่อรองรับการเจริญเติบโตในธุรกิจทีวีดิจิตอลและอุตสาหกรรมสื่อ
วิศวกรรมดนตรีพูดให้เข้าใจง่ายๆ นอกเหนือจากการรวมกันระหว่างศิลปะกับศาสตร์แล้วนะครับ ยกตัวอย่างนะครับทีวีดิจิตอล กว่าจะมาเป็นทีวีดิจิตอลนะครับต้องมีอุปกรณ์ในห้องส่งนะครับต้องมีการจัดเสียงจัดแสงต่างๆ พวกนี้แล้วล้วนจะมีพื้นฐานเรียกว่าวิศวกรรมล้วนๆ แต่วิศวกรรมคนทำงานนี้ได้ต้องมีความเข้าใจในเรื่องของดนตรีนะครับในเรื่องของสื่อผสมที่เรียกว่ามีเดียต่างๆ วิศวกรสาขานี้แหละครับที่ผลิตโดยวิศวะลาดกระบังจะเป็นผู้ดำเนินการอยู่เบื้องหลังทั้งหมด ซึ่งสามารถทำงานกับสถานีโทรทัศน์ทำงานกับคนดนตรีนะครับคนบันเทิงต่างๆได้ สำหรับน้องๆที่มีความสนใจเรื่องดนตรีศิลปะนะครับทางการบันเทิง แต่มีใจรักทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์นะครับ นี่เป็นคำตอบของน้องๆทุกคน นะครับเพราะบางท่านสนใจดนตรี แต่เก่งวิทย์คณิต รักวิทย์คณิต ไปเป็นดนตรีก็เสียดาย หรือหลายคนจะไปวิทย์คณิตเลยแต่รักทางดนตรี นี่เป็นโอกาสที่ท่านจะมีความคิดสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นและคุณสมบัติเบื้องต้นก็คือ ท่านต้องรักทางด้านดนตรีนะครับทางด้านศิลปะ และท่านต้องมีใจนะครับ และมีความถนัดทางด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์พอสมควร เพราะท่านต้องเป็นคนที่ผสมสารผสมผสานของวิทยาการทั้งสองสาขานี้ครับ
คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์อธิบายว่าหลักสูตรวิศวกรรมดนตรีและสื่อประสม ถูกออกแบบมาให้สอดรับกับแนวความคิด การศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่มุ่งเน้นการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นหลัก และการผสมผสานองค์ความรู้ด้านวิศวกรรม และองค์ความรู้ด้านดนตรีเข้าด้วยกัน เนื่องจากปัจจุบันศาสตร์ด้านศิลปะการดนตรียุคใหม่ ต้องอาศัยเทคโนโลยีเข้ามาช่วยทุกขั้นตอน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความรู้ด้านวิศวกรรม อาทิวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์เป็นต้น
แต่ปัจจุบันการเข้าถึงดนตรีนั้นใช้เทคโนโลยีอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน นะครับหลายๆคนเป็นนักดนตรีดังจาก YouTube คนเข้าไปคลิกเป็นล้านเป็นสิบล้านคนสามารถดังนะครับข้ามคืน หรือในหลายๆประเทศยกตัวอย่างเกาหลีใต้ก็ใช้เทคโนโลยีทางด้านดนตรีนะครับในการนำเศรษฐกิจของประเทศในการขายผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาดโลกได้ตรงนี้ประเทศไทยถ้าเกิดเราไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีการเรียนรู้เทคโนโลยีด้านดนตรีนะครับประเทศไทยจะตกเป็นรองนะครับทางด้านศิลปะจะตกเป็นรองในการเผยแพร่วัฒนธรรมและจะตกเป็นรองทางด้านเศรษฐกิจนะครับไม่ทันประเทศอื่นๆตรงนี้คือที่ไปที่มาของหลักสูตรที่ถือว่าเป็นครั้งแรก ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือหลักสูตรวิศวกรรมดนตรีและสื่อผสมหรือ Music Engineering and Multimedia ที่มาที่มาหลักสูตรนี้คืออะไรครับเราต้องการให้ศิลปะกับเทคโนโลยีนั้นผสมผสานกันในโลกปัจจุบันนะครับศิลปะในด้านดนตรีทางด้านนะครับบันเทิงต่างๆผนวกกับเทคโนโลยีทางด้านโทรคมนาคมเทคโนโลยีทางด้านคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีทางด้านแอปพลิเคชันโทรศัพท์มือถือเมื่อรวมตัวแล้วนะครับจะทำให้ดนตรีสิ่งที่ดีๆนะครับสามารถกระจายออกไปได้ทั่วโลก
ทั้งนี้ศาสตราจารย์ดรสุชัชวีร์ยังกล่าวย้ำว่า ผู้จบการศึกษาสามารถประกอบอาชีพวิศวกร ผู้เชี่ยวชาญที่มีรายได้สูงในอุตสาหกรรมสื่อการกระจายเสียง ดนตรี event organizer และธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง ขณะเดียวกันก็เป็นการพัฒนาอุตสาหกรรมสื่อให้มีมาตรฐานและคุณภาพทัดเทียมฮอลลีวูดอีกด้วย ธนชัย แสงจันทร์ NOW Twenty-six รายงาน
คือใครเรียนใครเรียนคณะนี้ได้เนี่ยต้องเก่งมากเพราะว่าต้องมีทั้งศาสตร์ต้องมีทั้งศิลป์แต่โอกาสประสบความสำเร็จก็เยอะเพราะเขาบอกว่าบางคนเนี่ยเด่นศิลป์ขาดศาสตร์เด่นศาสตร์ขาดศิลป์อันนี้ต้องแหมผสมผสานกันเลยนะ
ค่ะ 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 เขาบอกว่ามีทั้งด้านคณิตศาสตร์นะคะถ้าใครชอบทางวิชาการ
เออ อันนี้ต้องใช้ไงเพราะในวิศวะ
แล้ว รักเรื่องของดนตรีเอามาผสมกันได้อันนี้คือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเออดิฉันฟังไปเมื่อสักครู่ก็เคลิ้มนะบางอย่างอาจจะยังงงๆแต่ว่าเออดูจากที่
ศิลปะ อ๋อ เอออ่ะ ท่านอาจารย์พูดนะครับ
ศาสตราจารย์นะคะพูดโอ้โหน่าจะน่าสนใจนะ
ใครสนใจดนตรีและชอบในเรื่องของศาสตร์ทางด้านวิศวะทางคณิตศาสตร์ก็ลองไปติดต่อในรายละเอียดดูแล้วกันครับ
ค่ะ